สวัสดีครับ วันนี้คุณอาพาไปพามาชี้เป้าของกินอร่อยราคาประหยัดจังหวัดขอนแก่นครับ พิกัดอยู่หน้าตลาดจอมพลขอนแก่นนะครับ จะขายในช่วงเช้ามาครั้งที่แล้วคนยังไม่เยอะขนาดนี้เลยครับ เป็นร้านหมูทอดกระเทียมไก่ทอดกระเทียมแล้วก็โปะบนข้าวเหนียวนะครับ ใครซื้อแยกก็ได้ครับ ราคา สามสิบ บาทต่อห่อนะครับ แต่โปะกันให้จุกๆไปเลยครับ ที่เด็ดจะอยู่ที่แจ่วด้วยนะครับ ซึ่งทำให้ผมติดใจแล้วก็ตามมาอีก
ตรงนี้นะ
หมูหมูกับข้าวห่อเท่าไหร่ครับ
ค่ะ เหลือแต่ไก่ห่อสามสิบเลยค่ะเลือกได้ทุกอย่าง
อันนี้คือนี่คืออะไรครับ
ไก่กระเทียมไก่อกไก่แล้วก็ไก่ทอดขิงค่ะ
อ๋อไก่ใช่ไหมครับ อ๋อก็เอารวมก็ได้ครับผมห่อหนึ่ง
กี่ห่อนะคะ
ห่อห่อเดียวครับ
โอเค เพิ่งมาครั้งแรกเหรอคะ
อ่าเคยมากินก่อนหน้านี้ครับแต่ว่า
นานแล้ว
ใช่ไม่ได้อยู่ขอนแก่นครับก็เลยคิดคิดถึง อร่อยแล้วก็น้ำเออตัวน้ำจิ้มอร่อยด้วยก็เลยคิดถึง
ขอบคุณค่ะ เฮ้ยเหลือไหมอย่างเงี้ยแถมมันเหลือไหมไปตักเอาเองเลยค่ะ
ครับผม
มามาจากทางไหนคะกรุงเทพเหรอ
มาจากร้อยร้อยเอ็ดครับมา
ไม่ <laughs> ว่าจะไปเปิดอยู่กรุงเทพโถมาจากร้อยเอ็ดจบเลย
ทำไมครับ
<laughs> กรุงเทพกับร้อยเอ็ด
ก็มาก็มาประมาณนี้แหละครับก็มาซื้อประจำหมายถึงว่ามาก็มาซื้อแต่ว่าก็
ใช่
มีรอบนี้แหละครับมาเจอคิวครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมตักเอาน้ำจิ้มนะครับ
อ๋อเหรออ่ะ แถมแจวให้ตักเอาเองนะ
ครับเดี๋ยว
สามสิบบาท
สามสิบครับผม
<laughs> แม่มันหายช่วงโควิดอ่ะมันเลยไม่มีคิวเลย
ครับ
มันเลยแบบค่ะ
ใช่ใช่ครับก็มากินก็ขับมาจากนู่นเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เนี่ย ตักเองนะนะแจวน่าจะเหลืออยู่มาต่อด้วยหนุ่มแล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
เกือบจะไม่ได้กินแจ่วของเด็ด
ครับ
โอเค
เลยนะครับผมรสชาติอร่อยจริงๆครับ นี่ผมก็ซื้อกลับมานั่งกินที่โรงแรมที่พักนะครับ ก็ถือว่าได้เยอะกับราคา สามสิบ บาท แล้วก็รสชาติที่อร่อยนะครับ มีที่เด็ดที่แจ่วอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็มากินกันครับ ได้กินของอร่อยถูกใจก็มีความสุขครับ ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ